สวัสดีครับ มือนี้เฮียนคอยเพิ่นไปประสานให้คอยลองส่งตาหอยหาเห็ดและหาป่าเพิ่นสอนอยู่บวกเพิ่นได้หวกมาเขียดชีนาแมงได้กบหนอ มือนี้เฮียนคอยประมาณหกโมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงออกกินกินกินตำหลังมีตำบักหงหมกหวกและกุ้งห่างถอนให้ใจดังๆกำลังนางแม่ของใส่ถึงอยากสิห้องอยากสิหายเพิ่นบอกว่าที่เป่าไปเอาหมกหัวปากป้าซะก่อนเบิ่งไปฮอดเงินป้าเอิ้นหาป้ามากับก่อนป้าเราบ่อยู่บ้าน ห่อหมกหวกเอาไปปากป้าป้าไปหน้าเลยไปไปหน้าหัวหากลับรถเสียงยางหัวแหกรถแข่งหัวรถกะเลยห่างมืดแห้งหอบฮึบฮึบป่าหอบฮึบฮึบฝนกะตกทำหาดหัวไหลมาหอดทำฝนตกทำเฮาเปียกหอดหมกหัว ห่อหมกหวกเอาไปปากป้าป้าไปหน้าเลยไปไปหน้าหัวหากลับรถเสียงยางหัวแหกลงแข่งหัวรถกะเลยห่างหมดแห้งหอบฮึบฮึบฮึบป่าหอบฮึบฮึบฝนกะตกทำหาดหัวไหลมาหอดทำฝนตกทำเฮาเปียกหอดหมกหัว หน้าเวทีขอเสียงหน่อยครับผม สุดยอดครับ ระยะทาง มันก็ไกลห่างสัวสีหอดเฮียนเฮา หดหวยลาย พูดอยู่ดอกว่าเป็นลูกกะใส่เอาใส่เอา อาถึงสิหา รถเฮากะห่างชูมากมากะเฮา หูกะอื้อหิวกะหิวเขา โอ้ย อ่ะอ่ะ อ่ะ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  ห่อหมกหัวเอาไปปากป้าป้าไปหน้าเลยไปเวลาหัวตากลับรถเสือกยางหัวแหกโลกแขกหัวรถกะเลยห่างเมื่อแห้งหอบฮึบฮึบป่าหอบฮึบฮึบฝนกะตกทำหาดหัวไหลมาหอดทำฝนตกทำเฮาเปียกหอดหมกหัว ห่อหมกหัวเอาไปปากป้าป้าไปหน้าเลยไปเวลาหัวหากลับรถเสียงยางหัวแหกโลกแขกหัวรถกะเลยห่างเมื่อแห้งหอบฮึบฮึบป่าหอบฮึบฮึบฝนกะตกทำหาดหัวไหลมาหอดทำฝนตกทำเฮาเปียกหอดหมกหัวทำหอดน้ำหอมหมกหัวไปอยู่แข่งหัวน้ำหกกะลุ หอยป้าเล่าหูบ่หูว่าเฮาห่อหมกหัวเอาไปปากป้าหอยป้าเล่าหูบ่หูว่าเฮาห่อหมกหัวเอาไปปากป้า ห่อหมกหัวสีขาวขาว ห่อหมก หวกเอาไปฝากป้า ป้าไปหน้าได้ฝากไปข้างหัว ขากลับรถเสือกยางหัว แหกลงแข้งหัวรถกะเลยพัง เมิดแห้งหอบขึ้น เมิดแห้งหอบขึ้น ฟ้าห้องหึมหึมฝนกะตกหำ หาดหัวไหลมาหอดหำ ฝนตกหำเฮาเปียกหอดหมกหัว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ คนบ้านบึงอีหลีคือสิบ่มีปันไดดอกเนาะเบิ่งทรง คนอีสานอยู่ไหนขอเสียง คนบ้านบึงอยู่ไหนขอเสียง เอาคือห้องสุบ้านสุหม่องสุจังหวัดเทีย สรุปมูเจ้าเป็นคนจังหวัดไหนกันแน่นี่คุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมเป็นแบบไหนปีนี้พี่น้องว่า อะไรนะแม่ รออ่ะบอสวยตี สวยได้บอจ้า คนเราชีวิตคนอะไรนะ เฮ้ย ให้ใครบอกน้องเอฟซีก่อนนะเป็นยังบริจะคำได้บอ ได้บอลูกพี่ โอเคบอโอเค โอเคบอนี่ มือเศร้าไปพูดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หยิ่งมากเรียกมาเอาเงินก็ไม่เอา คอยตอบกันว่ากูบอกน้องเอฟซีอยู่วะ แป๊บนึงนะลูกพี่นะเอาก้อนมาล่ะเอาก้อนบ่เอาก้อนมาล่ะ เอาก้อนบ่แน่เครียดแล้วบัดนี้ <laughs> เจ้ามาเขียนข่อยบ่ได้ดิ ขอบพระคุณนะครับดีใจมากมายวันนี้พี่น้องชาวบ้านบึงมื่อนี้อยู่บิ๊กซี่บ้านบึงวันนี้ขอบคุณพี่เต่าด้วยนะครับผมไม่ได้เจอกันหน้ายังหน้าตาดีคือเก่าแข็งแรงคือเก่าคือเดิมด้านหลังเมาหรือยังจ๊ะ ยังไม่เมา มาจากอำเภออะไรนะ เรื่องนกทา บริเวณน้ำคนเรื่องนกทาเด้อ เบ้าหยอกเบ้าหยอกรักนั่นแหละถึงมาหาวันนี้ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนอำเภอ ขอบคุณหลายๆครับมือนี้ดีใจวันนี้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องคอนเสิร์ตรูปแบบเต็มรูปแบบมือนี้นะครับผมเปิดวงฤดูกาล บังมาพี่เต้าเจ้าวงไงขึ้นมาแถวนี้เด้อปีนี้ก็เห็นวงไงพี่น้องนะครับผมอลังการงานโชว์รูปแบบคอนเสิร์ตโตเกียวรอติดตามน้ำแน่อันนี้แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มกันยังจัดเต็มขนาดนี้หลังจากแปดตุลาเปิดฤดูกาลเปิดทำการแสดงโตเกียวปีสองฝากพี่น้องด้วยนะครับผมติดตามได้ช่องทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกไปเอาเงินก่อนสนะ เฮ็ดจังไดกันไดตัวหลงเขามาละแม่มือนี่เพิ่นขายบัตรเท่าไหร่นี่มือเนี่ย ร้อยสี่สิบ ไหนไหนไหนก็หลงทางเขามาแล้วก็ให้เงินซะก่อน ขอบคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ดีใจหลายคุณละคนมาเอามาหนาขึ้นน้องโตเกียวแท้พะนาง ห่วยกับพ่อมันจะแท้นี่เนาะ พอมันไหวคือโตเกียวมันจะคือไผ่มันจะคือพยาบาลฟินแลนด์นี่ตัว เจ้าฮักคอยใส่ละแบ่งพัน อย่ามาหักตาปากดักบ่เดาเด้อ เอ๊ ขอบคุณครับโตเกียวพะนะ ขอบคุณนะครับน่ารักบ่ น่ารักษาบ่เอาเข้าไปรักษาเนี่ย รักษาหัวใจน้องหน่อย กติกาแล้วมือนี้นะใครอยากถ่ายรูปถ่ายรูปขึ้นมาเซลฟี่ขึ้นมาคอยมีหน้าที่รองกับรับเงินอย่างเดียวโอเคบอ โอเคบโอเคก็ช่างมาได้ขอมาแล้ว กติกาบางไหนเมื่อกี้นี่ ถ่ายรูปขึ้นมาผมจะยิ้มรอแบบรอๆ อะไรนะ สวยมาดาราเกาหลีเลย หนูลูกพี่ไม่ได้เป็นกระเทยลูก พี่เป็นตุ๊ด <laughs> เอาจังซี่เขาต้องทักทายกันแบบภาษาแดนเซอร์เนาะไหนไหนไหนแดนเซอร์กับสิออกหลายคนแล้วเนาะปีนี้เนาะเขาก็เต้นทรงไทยทรงหยังแล้วเป็นหยังล่ะเขามาเยอะมาก อย่าเป้าซุ่มอยู่บ่ต้องเต้นซุ่มออกเต้น เออ ปีนี้เสี่ยวเป็นนักร้องแล้วนี่เห็นมั้ยนี่น้องอาร์ตน้องแม็กซ์สรันน้องชอปเปอร์ฝากน้ำแน่ประธานพี่น้องคนจ้างมาเล่นคอนเสิร์ตทางนี้ เต้นมาปีหนึ่ง ปีกว่าๆแล้ว ดังแล้วก็เลยแยกวงแล้ว โอ้บ้านดังอยู่ลูกโอเคมาน้องอาร์ตน้องแม็กซ์สรันน้องชอปเปอร์จากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเอวหวานหวานประสานเสียง เอวมันบานก็เบียร์ลี่โอพต้นแบบเอวผู้ไฟกระได ไว้ one two three four five มันยังบักนี มาฟอดก็ยังค้นไข่อ่อแตกเถอะ กูจะบอกไข่อ่อนะไปดูหนังไข่อ้อหรือยังครับไปดูหรือยังหนังไข่อ้อของบอสโจ ไข่อ้อเขาบอกว่าอะไรห้ามซี่กันในวงนะ เวลาเป็นนักร้องศิลปินเนี่ยเวลาซี่กันในวงเนี่ยถ้าเกิดไข่อ้อแตกเนี่ยเป็นบ้ากระเรื่องกระลึงขึ้นเลยเด้อไปดิ เข้าใจป่ะพวกสูหามร้อยสี่กันเด้อเอาแต่ว่าเขาจะแยกวงกันแล้วนี่ว่า ลืมไป เอานะครับผมขอมอบผลงานเพลงนี้ให้กับ เอฟ ซี หน้าเวทีครับสำหรับคนที่โสดเท่านั้นนะ อะไรนะ โดนทิ้งมา ไว้ เรามีหีแล้วก็หาผัวใหม่สิ เว้ยกูอยากมีหีได้มั้ย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณมากๆครับ บุญผสมอายขึ้นไปปวดดวงแดงก็ฮักแท้แต่ว่าอายบ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษถึงได้กำหนดให้มาฮักแฟนเพิ่นฟังเขาเอิ้นพ่อบอกนาง ต้องยิ้มค้างหยุดไปกลางทางเดิน ไอ้กับเขาฮักกันมาแต่นานเนินคงบาปเหลือเกินหากน้องจะเดินไปแย่งมา ร้องช่วยหน่อยนะ ลูกไร้เดียงสาพันรยาคนหางน้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้ร่างลาอายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลา เจอกันชาจึงได้แต่หาทางลง ทำบ่ลงน้องทำบ้าบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ้าบ่ลง หยุดเถิดนะอายอย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ เศร้าสะดืออายฮักไปกับบอดี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกลผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแล้วน้องทำร้ายบ่ลงถึงน้องฮักอายแต่น้องทำบ้า บ่ลง ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันเด้อทำบาปบ่ลง ได้เห็นแตาบาปหลาย ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณ ลูกไรเดียงสาภรรยาคนอา น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้รักลา อายหักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลา เขาเจอกันช้าได้ได้แต่หาทางปลงทำบ่ลงน้องทำบ้าบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ้าบ่ลง หยุดเถิดนะอายอย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ เศร้าเสดออาย ฮักไม่กับบ่ดี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นได้ไป เห็นหน้าแฟนอายแล้วน้องทำร้ายบ่ลงถึงน้องหักอายแต่น้องทำบ้า บ่ลง จังสันแล้ว เอวมาเอวมา ยกแก้วเอวมา มันร้อนมันรมมันเจ็บราคมละทมหรือไทยมันอ่อนระถ้วยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวเข้าสีเขารังหง เริ่มไปในงานมันดังสะท้านสะท้านข้างงานแต่ไอ้สะโทกอกสะถึงพื้นที่เส้นเขาแท้แท้ละ เขาคบสี่คันเขาคบสี่ย่อมมันก็คอยยอมแล้วแต่สี่เฮ็ดกันโลดเขาบ่อยากขึ้นภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันวันเอาอุ่นแอวสับเด้อสำใบในคืนสวรรค์สันได้อื่นไอแน่เด้อยามเธอมีแห่งคืนฮอดไอแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คืนฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลง อาเอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอินเสือไอเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแห่งเจ้าบ้านกันหากันหายามรอมันหลังรอมันให้น้องมันแก่บ้านหลังเงินเขากวยมันกะได้กวย เงินไอ้บอหน้าหน้าตาบอผ้าบานหลังบอใหญ่บอมีอีหยังให้ภูมิใจกับผู้พาผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่หลังเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินตามเจ้าจนสอดแจ้งแล้วจังเป็นสาแลงใจ แซ่บดีมีแห้งแข็งแรงมีเฮียลืมไอใดได้ขึ้นสวรรค์สั้นใดอื่นไอเดเด้อยามเธอมีแห้งขึ้นฮอตไอเดเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดหัวเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแรง อาเอินอายเด้อเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแหง นี่ละมาคอนเสิร์ตโตเกียวบ่คือไผ คือทอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแรง อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอิญซื้ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแฟนกันซะ ทอดอายแน่เด้อ เอามือนี่คือหลงเพลงนี่ <laughs> ลองรถมุ้เจ้าก็ได้ กับ ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอิญซื้ออายเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแฟน เอิญซื้ออายเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแฟน สงสัยสิเบิดว่าลาเพลงนี้แล้ว ล่ำแหล่เรื่องเล่าชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันหนักหนาสาหัสแค่ไหนนำเสนอผ่านก่อนล่ำแหล่ก่อนนี้ครับคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ทั้งหลาย มาฟังเพลงแหล่มาฟังเพลงแหล่ มาฟังเพลงแหล่แต่สมัยโบราณแหล่นี้มีแต่นานสืบต่อกันมาแหล่ของพี่น้องเริ่มชีวิตชีวาสุดท้ายนำพามาถึงปัจจุบันคนเราไม่แน่หุ่นแปลเปลี่ยนพันเกิดโลกเดียวกันไม่แน่ไม่นอนผมเกิดเป็นคนวัดตะวนเร่ร่อนจำใจจำจรกันเรื่อยๆไปพ่อแม่แยกทางแต่ผมยังไปปล่อยลูกเอาไว้อยู่กับยากับยายพอผมโตมาได้ศึกษาเรียนรู้อยู่กับคุณครูผู้รู้ทางเดินและชอบความเพลิดเพลินด้านศิลปินมันสุดจริตการทำมาหากินด้านศิลปินนักร้องหมอลำจะทำไงเนาะ เอ จะทำไงเนาะละพ่อแม่จำจากแต่เยาว์วัยแม่ได้จากไปอยู่ประเทศฟินแลนด์ละนี้จากเมืองไทยอยู่ไกลต่างแดนประเทศฟินแลนด์ละข้ามแดนทะเล ผมร่อนเล่ตามหาคุณแม่สุดใดก็แล้วแต่เราแม่บังเกิดผมมายกมือกราบไหว้คุณพระอินทร์พระพรหมได้เจอแม่ผมผู้มีพระคุณเดียวนี่กลับมาแล้วอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เออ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  เดี๋ยวนี้กลับมาแล้วอยู่อุดรธานีฝากน้องฝากพี่จำชื่อจำเสียงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอให้แฟนข้างเคียงฟังเป็นสำเนียงเสียงร้องเสียงลำอาเสียงก็ไม่เด่นมันจำเป็นต้องทำถือว่าเป็นกรรมแต่ชาติปางไหนอาคนก็ไม่รอพอไปวัดไปว่าแล้วแต่ชะตา วาสนา ไป ใจยังสู้ให้เอ็นดูดอกแฟนพี่ ใจยังสู้ให้เอ็นดูดอกแฟนพี่ได้เดินทางเส้นนี้ เส้นนี้ถึงมองจังสีสัง มากเราเว้าบอกลาวางขอกันเขาไปพอหาเราสถานไปเดิน เดินไปบ้านเชิญไปบ้านทักก่อนป่ายอดยอนยังอยู่ค่อยท่าต่อไปขอดบอกไล่ขอรับใส่ทุกทานไปวางหาบ่ได้ขีดสนา ว่าเท่าใด ก็มาได้ นุ่มรอสาวสวยมือนี่เฮา เต้นให้มันเข้ากันเด้อ